ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับวันนี้ลูกค้านะครับมาจากจังหวัดระยองนะครับโอนมัดจำมาจองชุดนี้ไว้ครับแล้วก็มาใส่ตามนัดนะครับ รับประกันครับร้านนี้โอนจองแล้วของไม่มีหายแน่นอนนะครับนะฮะเบื่อแล้วนะครับ ล้อแต่งครับลูกค้าบอกมาเปลี่ยนมาใส่เป็นตัวล้อ ZP Edition นะครับขอบ18นะครับมาดูตุ่มสีหน้ายางและปียางกันครับ นี่ครับปียางปีที่22นะครับมาดูตุ่มสีหน้ายางนะครับ นี่ครับใหม่แดง 100% นะครับ หากลูกค้าท่านใจสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ถนนเลียบคลอง3นะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงนะครับ เนี่ยครับเส้นถนนเลียบคลอง3นะครับมาจากปากทางคลองหลวงนะครับประมาณ900 เมตรนะครับสังเกตป้ายนี้ครับร้านนรินทร์การยางนะครับยางป้ายแดงราคาถูกนะครับ ครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับโอ้โหมาจากจังหวัดระยองเลยนะครับ มาแบบไม่เสียเที่ยวนะครับ รอจบๆครับ ขอบคุณมากครับ